สวัสดีพี่น้องเมื่อตุหมู่สุคนมื้อนี้ก็มาพบน้องสมใจอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น้ำใจจะมาเล่าเรื่องน้ำใจมาเรียนพี่น้องเนาะเรียนมื้อนี้เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ พี่น้องก่อนอื่นก็ขอบใจหลายๆพี่น้อง ที่ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องสมใจแล้วก็เบิ่งคลิปน้ำใจ ทุกๆคลิปพี่น้องก็ติดตามน้องใจก็บ่ออกเลยพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง อืมเอาพี่น้องเข้าเลยพี่น้องเนาะเข้าประเด็นเลย พี่น้องน้องน้องใจไปน้องคิดว่าน้องใจ อยู่เฮือนนะน้องใจได้ยินว่า ไอ้ตอมว่ากันไปขาดสามมือนะอาจารย์แบบไล่ออกเลยพอน้องใจไปนะ มีอาจารย์คนนึงพี่น้องเพิ่นถามว่าสมใจเพียง เจ้าก็ขาดด่วนแท้เฮาว่าว่า เฮาไปโรงหมออยู่ไทยเพิ่นเลยว่าโอ้ แบบไปหยังเฮาว่าไปรักษาแม่เฮา แม่เฮาเพิ่นเจ็บขาอยู่ขาเราเบื่อมบวม เราก็เข้าใจแล้วพี่น้องเนาะเราก็บ่เว้าหยังแล้วน้องก็น้องใจก็เข้าอีกเข้าโรงเรียนน่ะบ่มีใบถามเลยพี่น้องเอ้ย อาจารย์ก็บ่ได้ถามปานใดพี่น้องเพราะคนในโรงเรียนก็หลายอยู่เขาขาดน้องใจว่าคิด คิดน้องใจคิดว่าน้องใจคนเดียวขาดพี่น้องหมู่น้องใจก็ขาดหลายอยู่พี่น้องเนาะ น้ำใจเพิ่งมาน่ะก็ย้านพี่น้องพอโดนน่ะเจอหมู่ที่สนิทพี่น้องเพิ่น แบบเพิ่นเพิ่นเว้าใส่เฮาเลยพี่น้องแบบเพิ่นเว้าเอาสมใจนั่น อันนี้เพิ่นเว้าตามหมู่สนิทแหละพี่น้องเฮาค่ะ ม่วนและพี่น้องเพราะนั้นน่ะก็เรียนอยู่ เรียนนะเรียนไปเรียนมาพี่น้องน้ำใจก็เป็นอยู่หนังสือเป็นหน่อยเดียวพี่น้อง ก็บ่เป็นเว้าบ่เป็นซะเป็นหน่อยเดียวพี่น้องน้ำใจก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใจจักเป็นหยังพี่น้องมันปึก ไอ้ต้อมล่ะบ่ฮู้แหละเพิ่นพี่น้องเพิ่นเป็นบ่ฮู้แหละพี่น้องน้ำใจก็บอกพี่น้องเลย ในโรงเรียนน่ะก็ระเบียบพี่น้องโรงเรียนบ้านปีเมืองปีเนี่ยระเบียบเด้อพี่น้องเกิดแพ้ก็ให้ใส่ผมก็ตัดแล้วพี่น้องคันบ่ตัดนะอาจารย์แน่นอนอาจารย์เฮ็ดพี่น้องหมดเลย น้ำใจหิวข้าวพี่น้อง ตอนตั้งแต่เช้านะบ่ได้กินข้าวเลยเด้อพี่น้องน้ำใจนะกินแต่ข้าวเปียก กินมีสองถ้วย ตอนแรกถ้วยหนึงแต่บ่แซ่บพี่น้องน้ำใจหิวข้าวบ่ได้หิวมี เพราะกินนะมันเจ็บท้องพี่น้องปู้กระดูกรักอยู่ท้อง ก็เลย กินกินไปพี่น้องกินแก่ แก่หิวนั่นแหละพี่น้องก็อิ่มกินน้ำไปก็แล้ว ตอนนี้ก็หิวข้าวอยู่ ไอ้ต่อมไปเตะบาสเลยพี่น้อง น้ำใจก็เพิ่งตื่นแต่นอนเลยพี่น้อง ตื่นแต่นอนก็คิดไปกินมา ว่าจะไปอาบน้ำและจะน้อยบางทีก็ไป ซื้อขนมกินพี่น้องขนมไก่หิวข้าวอะไรพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องน้องใจก็ขอ เว้าก็แบบ แจ้งข่าวให้พี่น้องฟังสำนีก่อนพี่น้องน้ำใจกับบ้านเมืองเมืองพีนนี่คือเก่าพี่น้อง วันที่สิบแปดบางทีน้องใจเมื่อพี่น้องเออน้องใจลืมบอกพี่น้องเลยพี่น้อง จักวันที่ยังพี่น้องน้องใจลงเตะบานเด้อพี่น้องเตะบานอยู่อยู่เวียนนะ เขาลงทะเบียนก่อนพี่น้องน้องใจถือโทรศัพท์บางทีให้หมู่ทายเด้อพี่น้อง พี่น้องก็เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้น้องสมใจก่อนพี่น้องเนาะให้น้องใจชนะเด้อพี่น้อง อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจก็ขอลาไปก่อนเอาพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องเนาะน้องใจก็ไปติดตามน้องใจติดตามที่ช่องปุรินเลยพี่น้องบ๊ายบายเนาะ